ส่งงานนะครับผมวันนี้ก็ IZUSU ROCKY ใหญ่นะครับสองสี่ศูนย์นะครับ ก็จัดทรงท่อให้ลูกค้าใหม่นะครับ นะพร้อมวางหม้อพักสูตรไพบูลย์ท่อไอเสียนะครับ สูตรสำหรับรถธรรมดาไม่มีเทอร์โบหกสูบใหญ่นะครับผมก็ตามจริงสองสี่ศูนย์ผมแนะนำนะครับให้เดินเป็นสามนิ้วครึ่งนะแต่นี้ลูกค้าเดินสามนิ้วมาแล้วนะครับก็ ไม่เป็นไรครับสามนิ้วก็ได้ครับก็จะไม่หมดเยอะนะครับ พร้อมเดินท่อนท้ายออกจากซ้ายข้ามไปขวานะครับผม นะฮะ เนียนกริบนะจ๊ะหูยึดแน่นหนาถาวรนะครับผมพร้อมปลายแฝดสามสี่นิ้วงอปากนะครับ สามศูนย์สี่แท้อย่างหนานะครับผมโหยึดครบนะครับผม ลบให้หมดนะครับก็เดี๋ยวฟังเสียงกันครับ